AF8 ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแตะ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 โอ้อะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนิดนึงนะคะกับน้องๆ AF8 นะคะทั้ง 6 คนเลยวันนี้ให้เกียรติมาเยือนเวทีแห่งนี้นะคะในการฉลองครบรอบปีที่
16
น่ารักมาก เริ่มจากสาวคนแรกก่อนเลยค่ะ น้องดิว
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิวนะคะ
ค่ะอวยพรหน่อยสิคะปีนี้ครบปีที่ 16 แล้วของศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คแห่งนี้
ก็ขอให้มีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆ แล้วก็ให้พวกเรามาบ่อยๆ ค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องครับผม
อวยพรให้ตัวเอง
พูดดีมากเลย
อันนี้ตรงใจกลุ่มเป้าหมายมากนะคะ
ค่ะก็ขอให้ รุ่งรุ่งขึ้นไปแล้วก็ขอให้คนมาเดินเยอะๆ ให้คนซื้อของเยอะๆ แล้วก็ให้ รักฟิวเจอร์พาร์คทุกคนค่ะ
อันนี้น่ารักมากๆน้องแพรวาค่ะ
ก็ ขอให้ห้างสรรพสินค้าฟิวเจอร์พาร์คแห่งนี้นะคะ ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยขายแบบว่า ทะลุเป้าทุกๆวันค่ะ
ยอดพุ่งกระโฉดเลย
พุ่งกระโฉดทุกๆวันค่ะ พุ่งกระฉูดค่ะพูดผิดพุ่งกระฉูดทุกๆวันเลยค่ะ
ค่ะ น้องแพรวค่ะ
ค่ะก็ขอให้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะจงเจริญ
น้องไทยค่ะ
ครับผมก็อยากให้ฟิวเจอร์พาร์คนะครับ
นี่มาครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกตื่นเต้น ก็อยากให้ฟิวเจอร์พาร์คสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับพวกเราได้เข้ามาร่วมสนุกได้เข้ามามีส่วนร่วมของฟิวเจอร์พาร์ค
นี่
นานๆแล้วก็ขอให้ ขายดีเหมือนเทน้ำเทท่าครับรวยๆรวยๆ
ค่ะ และ
ครับผม ขอให้ มีคนมีแฟนคลับของผมมาในฟิวเจอร์พาร์คเยอะๆนะครับ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยๆครับผมมีหลายสาขาไปเปิดอยู่ขอนแก่นด้วยนะครับ
จะไปเดิน
ครับ
พี่ว่ามานี่ง่ายกว่าไหม
โอเค
และสุดท้ายน้องเจมส์
ครับก็ ฟิวเจอร์พาร์คนะครับคนก็เดินเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็แน่นอนต้องร่ำรวยอยู่แล้วก็อยากให้ฟิวเจอร์พาร์คร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกครับ
สาธุ
ครับ
โอ้น่ารักมากๆเลย เวทีนี้ถือว่าได้เป็นเวทีแรกเลยหรือเปล่าหลังจากที่ออกจากบ้านมาคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นนะ
เหมือนกันครั้งที่คอนเสิร์ตครั้งแรก
เหมือนที่คอนเสิร์ตแรกจากประมาณอาทิตย์กว่าๆถือว่าเป็นเวทีแรกเลยนะคะวันนี้แฟนเพลงมากันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว
ตื่นเต้นมาก
ดังนั้นขอพูดคุยกันแบบเจาะลึกนิดหนึ่ง เริ่มจากหนุ่มๆก่อนเราไปยืนข้างๆน้องเจมส์
ผู้หญิงขาว
พี่ก็ขาวนะ
ๆโตๆครับ
ตาโตตาโต
แล้วก็ผมยาวๆ
ผมยาวโอเคค่ะ
ไม่เคย
แก่ไหมแก่ไหม
ไม่แก่ครับ
ไม่แก่โอเคจบไป ชอบสเปคแบบนี้
ครับผม
มีแฟนหรือยังจ๊ะ
ยังไม่มีครับ
ตอนนี้แสดงว่าว่างเปิดรับสมัครไหม
ไม่เปิดครับ
ไม่เปิ เปิดมีแค่เฉพาะแฟนคลับใช่ไหม
ครับ
สเปคน้องเจมส์มาถึงน้องเฟรม สเปคเป็นยังไงบ้างคะ
สเปคผมนะครับ อ้วนล่ำครับ <laughs> ล้อเล่น สเปคผมนี่ก็ขอให้คุยกันรู้เรื่องก็พอครับเพราะผมคุยกับคนไม่รู้เรื่อง ครับ
พี่คุยรู้เรื่อง
ครับอ๋อจริงเหรอครับ
ใช่
โอ้
เดี๋ยวเพี้ยงด้วยเบอร์บัญชีเลยมองหน้า
อย่าลืมเบอร์โทรศัพท์นะล้อเล่น
อ่ะน้องเฟรมไปแล้วมาถึงอีกหนึ่งน้องไทยค่ะ สเปคสาว
โสดจริงจริงใจนิสัยดีครับ
โอ้โห
มาจริงเลยเนี่ย
ชอบอ่ะ
รู้สึก
โสด จริง
จริง
จริงใจ
จริงใจ
นิสัย
นิสัยดี
โอ้เกือบครบว่ะ
ไม่ขี้ขโมยนะครับ
แหมสเปคน่ารักมากๆเลยมีใครตรงนี้ตรงสเปคบ้างไหมมีไหม ฝั่งโน้นยกมือใหญ่เลย
ขอบคุณครับ
ข้ามไปมาสาวบ้างฝั่งนี้น้องดิว
ค่ะ
สเปคหนุ่มของน้องดิวเป็นยังไงคะ
ก็แค่ ไม่ต้องหล่อค่ะ ตัวเล็กๆผอมๆแล้วก็
ค่ะ
พี่ไทย เดี๋ยวก่อน
ใช่เลย
ไม่
พี่ไม่ตัวเล็กนะ
ไม่ใช่ตัวเล็กแบบนั้นค่ะ ไม่ใช่ตัวเล็กอย่างนี้ตัวเล็กอย่างนี้
อ๋อ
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 ค่ะก็ขอให้ตามใจดีก็พอ
อันนี้เรียกว่าแคท
ขอให้ตามใจดิวก็พอ
ค่ะ
เป็นอันนั้นใช้ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ใครโสดเนี่ยคะส่งมาเยอะๆทางน้องดิวมาเถอะแปลว่าสเปคหนุ่มเป็นยังไงบ้าง
ชอบผู้ชายอารมณ์ดีค่ะ
อารมณ์ดี
ไอ้ยะ
หัวเราะทั้งวัน
ใช่ขนาดนั้นอันนั้นบ้า
ไม่ใช่ บ้าใช่ไหมคะ
ชอบผู้ชายอารมณ์ดีค่ะคุยกันรู้เรื่องค่ะ
ผู้ชายอารมณ์ดีคุยกันรู้เรื่อง
ว้าว
มาถึงน้องแพรวพี่จะต้องถามว่า สเปคหนุ่มหรือสาวดีจ๊ะ ของแพรวนี่หนุ่มหรือสาวจ๊ะสเปค หนุ่มหรือสาวจ๊ะ
เอารวมๆแล้วกันนะคะไม่บอกไม่บอก
ไม่บอกแพรวบอกว่ารู้สึกกดดันเอาโดยภาพรวม
ก็ น่ารัก
น่ารักอ่ะ
เป็นกันเอง
เป็นกันเองอ่ะ ผมยาวไหมผมยาว
ผมสั้นยาวผมสั้นก็ได้
ตาโตตาโต
ได้ผม ชัดเลย
ตาโต
ตาโต
โอ้
แก้มป่อง
แก้ม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แต่
คุณ
อะไรคะจ๊ะ
คุณนะ แอบ
พี่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะชอบคนน่ารักค่ะ
ชอบคนน่ารักนะคะเราก็รับรู้นะคะสเปคของสาวๆแล้วก็หนุ่มๆไปบนเวทีแล้วนะคะย้ำกันอีกหนึ่งครั้งแล้วกันสำหรับคอนเสิร์ตที่กำลังจะมีวันไหนวันที่เท่าไหร่เปิดจองตั๋วเมื่อไหร่ยังไงคะ
ค่ะเปิดจองตั๋วนะคะวันที่ 7 ตุลาคมนะคะ
ค่ะ
ที่ www.v-booking.com นะคะ หรือโทร 029009999 กด 4 นะคะ
อ๋อ
ไปกันเยอะๆนะคะ คอนเสิร์ตจัดขึ้นที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ วันที่ 29 ตุลาคมนี้นะคะ
ค่ะไหนใครจะไปเจอมากกรี๊ดหน่อยแล้ว ก่อนจะไปเจอแนะนำค่ะมาแวะฟิวเจอร์พาร์คนะคะช้อปปิ้งของไปฝากน้องๆเขาด้วยนะคะที่นี่ตรงนี้คุณเลือกค่ะตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้ามีทุกอย่างมาที่นี่ One Stop Shopping ค่ะ
พี่คะ บางคนเดินงงๆออกจากบ้านไม่รู้จะไปไหน มาฟิวเจอร์พาร์คค่ะ รับรองคุณได้อะไรดีๆกลับบ้านแน่นอน
ไม่
จบดีจบดี
เก่งมากเอาละค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะน้องๆ AF8 ทุกๆคนเลยนะคะที่มาสร้างสีสันให้กับศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คแห่งนี้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แต่ยังจะไม่ไปไหนค่ะเดี๋ยวเราจะให้น้องๆนะคะมารับ ของที่ระลึกนะคะจากแฟนๆแฟนคลับโดยเราจะเริ่มจากมุมนี้ก่อนเชิญน้องๆเลยค่ะมาเลยค่ะ
เอามุมนี้ก่อน
มาเลยมุมนี้มุมนี้มาหมดเลยค่ะหมดเลยค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ ผมอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ เอาตรงนี้ก่อน